วันนี้เจนจะมาขับตามจราจรท้องถนนนะคะ เป็นคนดีสีตลาด เรียบร้อยหน่อย อ่า แล้วก็ค่อยเลี้ยว อีห่า ว้าว <laughs> แม่ เพลงอะไรของเขาวะ ฮะ ทำไมเพลงมันแปลกๆ โอ้ย อีเจนละเซ็ง มันร้องเพลงอะไรของมันวะ จะเปลี่ยน เปลี่ยนช่องก็เปลี่ยนไม่เป็น เอาแหละมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาถึงแล้วสวนสนุกของเรา กระเทยดีใจ กระเทยดีใจ กระเทยดีใจจะตก โอ้โห กระเทยดีใจเหลือเกิน โอ้ย สามสอง ค่อนข้างจะรวย นี่ เห็นเขาบอกว่าเกมนี้มีระบบแบบว่า ถ้าเล่นสวนสนุกนะคะ เราสามารถกรีดไปด้วยได้ มา เรามาเล่นกันดีกว่า เจนอยากเล่นแถวแรกเลย อ้าว เล่นไม่ได้เว้ย ติดดาว <laughs> ติดดาว เดี๋ยวมันเคลียร์ทิ้งเลย <laughs> โอ้ย ติดดาว เวรกรรม อุ้ย หลบ หลบก่อน หลบก่อน เออ มันต้องแนวนี้ โอ้โห ถ้าหลบอย่างแมนนะเพ่ พี่เป็นผู้หญิงนะ เออ ระลึกชาติไปด้วยว่าเป็นผู้หญิงเนี่ย <laughs> มันเหมือน มันเหมือนหมาพุดเดิ้ลอะ อย่างมันอะ อะไรครับเจ้านาย อะไรครับเจ้านาย ตำรวจ อุ้ย ตำรวจเห็น ตำรวจหาเจอเหรอ ไม่ หนูกำลังเล่นสวนสนุกของหนูอยู่มาดีๆ ตำรวจทำไมทำกับหนูอย่างนี้ หนูขึ้นไปกันได้ นี่นี่ไปเล่น ไปเล่นบนนี้ดีกว่า อ้าย ตำรวจเดี๋ยวเพิ่งมา ตำรวจเดี๋ยวเพิ่งมา ออกดิรถอะ ออก ออกรถ ออกรถ บอกให้ออก เฮ้ย ไปด้วย ไปด้วย หนูกินกล้วยอยู่บนหลังคา ไปด้วย <laughs> กระเทยรับไม่ได้ ไม่รับกระเทยไปด้วย <laughs> หน้าทิ่ม โอ๊ย โอ๊ย ตำรวจก็ยิง โอ๊ย โอ้โห ทำไมมันเป็นการเล่นที่เทโนทุลั อย่าเพิ่งลด อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง โอ้โห ไม่ตายด้วยเว้ย โคตรเทพเลย โคตรเทพ โอ้ยใจเย็นๆ อุ้ยเจนชอบ ว้าย รถสวย เขาเลย โอ้โห เราเป็นกระเทยใช่ป่ะ กระเทยก็ต้องเป็นสีแดงเลย แรงฤทธิ์ แต่ทำไมรถมันเลอะจังเว้ย เรียบร้อย ไม่พนัน <laughs> เดี๋ยวแพ้อีก โอ้โห ขอบตาไปโดนใครต่อยมานี้ แหม ไม่ต้องถามก็รู้เนี่ย ตำรวจยิงนั้นอะไร อ้อ แผลเป็นบนหน้าอกหายไปแล้ว ไปดีฝ่า แหม ดูแต่ละคันสิคะว่าเขาเลือกอะไรกันไปบ้าง แหม โอ้โห คันพี่บิ๊กบึ้ม สู้คันอย่างเจนไม่ได้หรอก โต้ลมนะ ลมเข้ามานี่ผ่านไปข้างหลังอย่างถาวร เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห เร็วเร็วเร็ว ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ดีดีดู อ้าว เฮ้ย มีมอไซค์ด้วยเหรอ ไม่เห็น ไม่เห็นเลยฉลาดเว้ย เลือกมอไซค์ อ้าว อ้าว โอ้ยเอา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 สปีดอ้าวมันเก็บไปแล้วลืมดูลืมดูลืมดูเฮ้ยเอาไม่ <laughs> สมหน้าไอ้คันใหญ่ถ่วงน้ำหนักดีจัก นี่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 ไปไหนแล้วโว้ย นี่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 เจอสายฟ้าสปีดสายฟ้าแลบแรบแรบ ไปแล้วเอาที่สองเหรอที่สองเหรอโอ้โหช่างเจ๋งเสียนี่กระไรกระไร <laughs> ทำลิ้นพันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาระเบิดเออเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะจรวดดิ โอ้โหอือหือมันยิงกันได้ด้วยเหรอคะ โอ้เฮ้เออเจนว่ารถคันนี้ดีนะมันแบบมันมีจังหวะมันมีแบบการเบรกอะไรอย่างงี้โอ้ โอ้โหพอพูดชมหน่อยทำเป็นคว่ำเลยรถ น่าไปแล้วไปแล้วไปแล้วที่สองเจจะไม่ยอมเป็นรองของที่สองเด็ดขาดแหมเอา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 สายสายสายเว้ยสายเอาเอาชน อ้าว อะไรดีอะไรดีเอาเอาไอ้นี่เอาไปก็ใช้ไม่เป็นเว้ย แหว อย่าขวางดิ นี่ มาดูมาดูมาดู เอแห่ โอ้โหโอ้โห มาระเบิด มันเก็บแล้วมันทำอะไรบ้างวะเฮ้ยเพลงโปรดมาแล้ว รู้สึกมีเสียงเพลงในหัวใจ หัวใจมีเสียงเพลง เพราะอะไรขนาดนี้รอบสองแล้วฮะอุ้ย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 ดูข้างหลังข้างหลังน้ำไหลเป่ง จึงจึงจะจึงจึงจะโล ไอเป่งนี่อย่าเพิ่งยิงเราอย่าเพิ่งยิงเฮ้ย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 ตำรวจมาไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจ็ดยี่สิบหกโอ้โอ้โอ้ยมันจับเวลามันจับเวลาเจนจะชนะอยู่แล้วไปไปถอยไปคนมันใจร้อน เดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยที่สองเข้าไปแล้วที่สองเข้าไปแล้วที่สามอย่าเพิ่งใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น โอ้ย เฮ้ยอีกสิบวิอีกสิบวิอีกเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่โอ้ทันเว้ย เฮ้ยที่สามก็ก็โอเคกว่าที่สี่แล้วกัน โอ้ยใจจะวายใช้เวลาไปห้านาที อืมได้อู้ได้ตั้งสองพันห้าโอเคก็โอเคอะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำอะไรอะ <laughs> นั่งส่องแก้วอะไรอะเขาทำอะไรของเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรอะ <laughs> เป็นอะไรวะอุ้ย มีการ ออกมานอกห้องได้ด้วยเหรอคะแม่สิ่งที่เจนฝันมานานคือเจนอยากขึ้นคอนโดอะไรประมาณนี้นะคะอารมณ์นี้ไปดูข้างนอกกันดีกว่าค่ะมามาเธอเธอมานี่กัน Come on มาเร็วมาเร็วเร็ว นี่เจนหวังสูงสุดของเจนคือการที่เจนมีห้องแบบนี้ แต่เจนไม่มีไงนี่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 เจนอยากดูกล้องวงส่องโอ้ยอันนี้มันแถวชนบทอยู่เนาะ นี่ก็จะโน่นหน่อยโอ้โห ตายตายบ้านเมืองก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับเมืองหลวงเอ้ยนี่ก็มาบังอะไรเป็น ค่อนข้างแตกต่างจาก จากเมืองหลวงนะคะพอสมควร มันจะซูมได้ถึงไหนเนี่ยโหก็ใช้ได้ใช้ได้ถือว่าใช้ได้ดีเลย <laughs> มันจะติดดาวเพราะว่าแกล้งตำรวจเฮ้ยติดแล้วเว้ย ติดดาวแล้วติดดาวแล้วติดดาวแล้วดีแหละเอาเลยเอาเลยเอาให้เอาให้ตายเอากระเด็นเด่นลอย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 ลำตายเลย ไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่ามายิงอย่ามายิงอย่ามายิงยุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉัน เอออยากเล่นเหรอตำรวจอยากเล่นน้ำสงกรานต์ต้องการสงกรานต์หรือจ๊ะ อู้ โอ้โห หลังจากตอนที่แล้วนะคะเราบวกความ hardcore ขึ้นไปเรื่อยๆให้มันกลายเป็นความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆหลังจากตอนที่แล้วที่เราแค่ต่อยตอนนี้เราถล่มเมือง <laughs> เย้ สนุกจังเลยเบียดเบียดเขาให้หมดเอาล่ะเอาให้มันค่ะวันนี้โหแค่ขโมยรถดับเพลิงแค่ไปฉี่ใส่ตำรวจนี้ สามดาวแล้วนะ อืมมันก็ไม่แค่หรอกนะขโมยรถนะ <laughs> เอ้ยเอ้ยเอาให้มัน เอาให้มัน เอ้ยเอาเอาหลบหลบเราใหญ่กว่าไงมันเลยต้องหลบยังไงล่ะไงล่ะไงล่ะอ้าวอ้าวแค่นี้ก็โอ้โหดักไม่ได้เว้ย นี่แหละไม่รู้ละพุ่งไปก่อนแล้วนั่นน่ะตายกันเบื่อเลยเบื่อเลยวันนี้โอ้ยไม่ไม่ไม่ความไม่ความนี่มันรถ ข้างๆอ่ะอ้ายวายวายวายไปดักกันทางนู้นสมน้ำหน้า <laughs> ไปดักกันทางนู้นสมน้ำหน้า เราไม่ได้มาทางนั้นสักหน่อย วายวายสมน้ำหน้ากันแล้วหัวเจาะไปกินแครอทไป <laughs> สนุกจุงกระเบย สนุกจุงกระเบยนี่แหละอยากโดนอยากโดนอัด อัดหน้าเลย เอาเลยเอาเลยอ่าอัดหน้าอัดหน้าอ้าวอีกคนอีกคนเว้ย อัดหน้าโอ้ยต้องเอาใช้ โอเค เอากดผิดเดี๋ยวอ่าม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 า นี่จะดักป่วนเมืองมากค่ะ อ้ายสะใจสะใจ <laughs> อยากป่วนเมืองเว้ยเอ้ยมีรถถังแล้วมัน เอาเอา มามาตำรวจมาทำไม อีกคนนึงนี่ก็อีกคนนึงเอ้ยอย่ามาชนเพื่อนเรานะหลบหลบหลบไปก่อนหลบไปก่อนเร็ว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 นั่นแหละนั่นแหละเฮ้ย เดินไปให้เขายิงทำไมวะ โอ้ย โอ้ยิงมัน อ่าอ่านั่นแหละ กีมาซะยิงเป็นจังหวะเลย ไปไปไปใครมาออกไป อย่ามายุ่งกับเรา โอ้โหไม่รู้เรื่อง นี่นี่นี่ไปรับเพื่อนก่อนไปรับเพื่อนก่อนเดี๋ยวเจนไปรับเพื่อนก่อนโอ้ยออกไปออกไป ยุ่งเว้ยยุ่งเว้ย คนกำลังคนกำลังอินคนกำลังอิน แม่คนมันกำลังมัน กำลังเล่นได้เล่นดี นั่น นั่น โอ้ย ทำไมมันจราจรอย่างนี้วะ เออ เอาให้มัน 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 เอ้ย อีกคันนึง อีกคันนึง นี่นี่นี่เฮลิคอปเตอร์ โอ้โห เอาอีก เอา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  เอาให้มัน เอาให้มันเว้ย โอ้ย จราจรหมดแล้วเมือง เอ้ยชอเอ้ยชอเอ้ยชอนั่นแหละ เอาให้หมด เอาให้หมด ห้าดาวเต็มแล้ววันนี้ <laughs> งามไส้แล้วเจน อย่าไป ป่วนจนได้ไงคะ เขาให้เรา เราก็มาป่วนเมืองเลย นั่นแหละ เอามาทำไม เดี๋ยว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 ใจเย็นมันแรง อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งได้ไหม อย่ามายุ่งได้ไหม โอ้โห ฟังไม่ค่อยจะเข้าใจกันที่นี่เว้ย อือหือ ออกไป ออกไปให้หมด เคอร์ฟิว เคอร์ฟิว รู้จักบ่ แน่ อุ้ยอุ้ยรถถังจะระเบิดเอา เดี๋ยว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 จะระเบิดแล้ว จะระเบิดแล้ว จะเอาไงดี จะเอาไงดี โห อดมันเลย งานนี้ อือหือ อือหือ มาเลย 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 เอ้ย เอ้ย เอาอีก เอาให้มันกัน อะชะ เออ อะชะ อ่าอือหือ ป่วนเมือง มันจังเลย มันจังเลย ฮึบ อุ้ย เสียงยังกระระเบิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเสียงมันถี่ขึ้นเรื่อยๆวะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เอ้ย เอ้ย มาทำไมให้อายบ้านนานวลน้อง ไม่ต้องรีบกลับมา ฮะ วันจะไปไม่ลา ปีหน้า <laughs> มัน มันจังเลยอ้าว Good luck อุ้ยแล้วมีการ can get in only one person อ๋อ มันเข้าได้คนเดียวนะคะ ซึ่งเจนก็ไม่เห็น <laughs> โอ้ เอาเป็นว่าวันนี้พอกันแค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับวันหน้าถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใครอยากติดตามตอนต่อไป ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ channel เจนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ see you later ค่ะ บ๊ายบาย